สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคำแก้วค่ะ
เขยอีสานใต้ครับ
ค่ะมาพบกันอีกในช่องเขยอีสานใต้ค่ะมื้อนี้ก็มานำเสนอแนวทางเนาะค่ะพอดีเขยอีสานใต้เพิ่นได้แนวทางมา
ครับ
แนวทางสี่สิเว้าถึงในมื้อนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมก็คือเซียนขุนหาญ ท่านผู้ชมอาจจะเคยจำได้เนาะค่ะในช่องเขยอีสานใต้เคยมีเลขเด็ดของเซียนขุนหาญ
ครับ
มีแนวทางของเซียนขุนหาญเลขก็เข้ามาหลายงวด
ครับ
แล้วพักหลังๆหลังจากที่เข้าตลอดก็หลุดไป 2-3 งวด แล้วหลังจากนั้นคำแก้วก็กับเขยอีสานใต้ก็พักเนาะ
ครับ
พัก
พักมาได้2-3งวดแล้วเนาะ
2-3 เดือน
เออใช่ใช่
พักมาได้ 2-3 เดือนแล้วค่ะสำหรับเลขของเซียนขุนหาญเพราะว่า
ครับ
หลังจากเลขบ่เข้าก็พักไว้ก่อนเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็คือเลขกลับมาเข้าอีกแล้วก็เลยมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเพราะว่าบางอย่าง เลขบางจุดบางหม่องเนาะค่ะถ้าเลขมันบ่เข้าหลายๆเฮาก็ต้องเปลี่ยนแปลงปรับปรุง
ครับ
บ่แม่นว่า บ่ศรัทธาหรือบ่เชื่อถือในตัวอาจารย์แต่เฮาคนเฮ็ดแนวทางเนาะค่ะเขยอีสานใต้กับคำแก้วนี่อยากสิเอาเลขที่มัน
ครับ
เด็ดๆโดนๆจังๆให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะก็พยายามแสวงหาที่ใหม่ๆเนาะ
ครับ สำหรับเซียนขุนหาญนี่เนาะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ก็คือเลขของอาจารย์เริ่มเข้าอีกแล้วครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เลยไปตามต่อมาให้เนาะในงวด
แม่นครับ
16 กันยายน 65 งวดที่แล้วคำเกี่ยวเรียกว่าป๋านะคะ
ครับ
ป๋าเขาก็ให้เลขมากก็คือ 83ป๋าก็ถือเลข
ครับ
83 เนาะค่ะคำเกี่ยวงวดนี้ก็เลย ตามต่อตัวเลขมาให้ถ้าเข้างวดนี้อีกก็จะเป็นงวดที่2คือจะเป็นการเริ่มการตัวเลขเข้างวดใหม่เพราะว่าส่วนมากแล้วนี่เลขของป๋านี่ถ้าเข้าสิเข้าติดกันเลย
ครับ ครับ
ค่ะที่เข้าติดกันก็คือเข้า3 งวด 4 งวดติดแล้วก็สิไปพัก
ครับ แล้วก็รุดเนาะ
ค่ะแล้วก็รุด
ครับ
เขยอีสานใต้ก็เลยไปนำหาแนวทางมาฝากท่านผู้ชม
ครับ
ในงวดนี้เนาะค่ะให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งถ้ามักก็นำเป็นตัวเลือกแนวทางเนาะ
ครับ
ค่ะ
บางครั้งเลขของอาจารย์เซียนขุนหาญนี่ครับบางครั้งก็ เข้า3ตัว
ค่ะ 3 ตัวก็เคยครั้งแรกที่ไปเอามาเลยคือแตก3
ครับ
ตัวงวดนั้นเลขออก 915 คำเกี่ยวจำได้เนาะ915หรือ519นี่แหละค่ะ
ครับ
แล้วป้าก็ให้เลขมา3 ตัวตรงเลยเนาะค่ะหลังจากนั้นก็เข้า2
ครับ
ตัวมาตลอด แต่พอมันบ่เข้าจาก 2-3 งวดคำเกี่ยวกับเขยอีสานใต้ก็พัก
ครับ
ให้ท่านผู้ชมได้เปลี่ยนได้ดูอาจารย์ท่านอื่นบ้าง แต่ก็ยังเชื่อถือในอาจารย์อยู่คือเก่าล่ะค่ะโทรหาไปโทรหากันทักทายกันปกติงวดนี้ก็เลยได้ขอตัวเลขมานำ
ครับ
ค่ะสำหรับช่วงนี้ก็ฝนตกทุกมือค่ะ ก็เลยอาจสิยังได้บ่ได้ตามแนวทางของแม่ตานี่พระแรกเมื่อกี้ก็คือฝนตก
ครับ
ก็บ่ได้ขอค่ะพญางูใหญ่ช่วงนี้แถวบ้านฝนตกดุตกแทบทุกวันเนาะค่ะเมื่อวานก็ตกแห้ง
แต่ว่าท่านได้ไปเนาะ
บ่ทันได้ไปแต่ว่าก็สิไปตามต่อมาให้ท่านผู้ชมคือเก่า มองใดที่เคยได้เคยเด็ดก็ตามต่อแล้วก็สินำหาสถานที่ใหม่ๆมาให้เนาะค่ะท่านผู้ชมก็ รับชมเนาะค่ะ ก็ซื้อบ่ซื้อก็เลือกเอาเนาะค่ะแต่ก็อยากให้มารับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ
ครับ
ค่ะ สำหรับงวด16 กันยา
กันยายน
65ค่ะ ก็ เลขฝันต่างๆก็สินำมาให้คือเก่าท่านใดฝันแม่นเนาะค่ะท่านใดหลุดไปแน่อย่างเช่นพ่อนั่นพอดีก็ สิตามมาให้แต่ว่าสำหรับผู้ยอดเนาะค่ะก็หลุดมา3งวดแล้วแต่ก็บ่รู้ว่างวดนี้ปู่สิให้แนวทางบ่แต่จริงๆปู่ไม่อยากให้ตั้งแต่งวดที่ผ่านมา
ครับ
แต่เขยอีสานใต้ไปขอร้องให้ปู่บอกแนวทางแต่ความจริงปู่นั่น ว่าสิพัก แต่เขยอีสานใต้ไปขอเนาะปู่ให้มา ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวรอเบิ่งครับเพื่อ งวดนี้
เผื่อมาอาจย้อนกลับหลังเนาะค่ะ
ครับ
อาจสิย้อนมาออกงวดนี้ก็ได้เนาะเลขของปู่ให้มาเมื่อกี้ก็462 194 164ค่ะโบแน่ว่ามันอาจสิมาออกงวด16กันยาก็ได้เพราะว่าเลขของปู่เคยออกตามหลังเนาะ
ใช่
ค่ะแต่เดี๋ยวสิโทรไปถามปู่ว่างวดนี้ปู่สิให้แนวทางบ่ ยังให้เขยอีสานใต้จัดการเนาะค่ะแต่ตอนนี้คือทางไปบ้านปู่นี่คือเละมาก
ครับ มันไปบ่ได้ครับมันยาก
ไปยากค่ะฝนตกทุกมื้อค่ะ
ฝนมันตก ครับ
แต่ก็สิไปคือเก่ายากจังใดก็ไปเนาะค่ะเพื่อท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะสำหรับเลขของเซียนขุนหาญที่สินำเสนอให้เบิ่งในมื้อนี้เนาะค่ะเซียนขุนหาญให้ตัวเลขมาทั้งหมด3หาง3หางแต่ว่ามันติดเลข6ติดเลข6ก็เลย คิดว่าใส่ป๋าก็เลยใส่เลขเก่ามาให้นำ
ครับ
16 กันยายน65เนาะค่ะป๋าให้มาก็คือ63 63หรือ93
ครับ
64หรือ94 65หรือ 95สำหรับตัวเลขของเซียนขุนหาญนะคะมี3หางแต่ตีลังกา6กับ9ให้มันก็เลยเหมือนจะเป็น6หางเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ63ก็อย่าลืม36นำ64ก็อย่าลืม
46
46 65ก็
56
56แล้วก็เลขตัวกลับของเขาก็คือเลขตีลังกาเนาะค่ะ
ครับ
ก็คือ93 94 95ค่ะท่านผู้ชมก็อย่าลืมเนาะค่ะค่ะ
ครับ
มีเด็กป่วยไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีครับ
ครับค่ะก็ตามนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมก็มีทั้งหมด6หางกลับให้แล้วเนาะค่ะใน6หาง
ครับ
ก็พิจารณาลองเบิงถ้ามักก็นำไปเสี่ยงโชค ไปเสี่ยงโชคในงวด16กันยายน65เลขของป๋าเซียนขุนหาญ
ครับ
ค่ะ ก็มีสำนีเนาะค่ะสำหรับแนวทางของเซียนขุนหาญ
ครับ
เดี๋ยวคำแก้วก็
เดี๋ยวถ้าโค้งสุดท้ายเพื่อป๋ามีแนวทางเพิ่มเติม
ค่ะ
เดี๋ยวสิมาเว้าให้ท่านผู้ชมได้ฟังอีกครับ
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวงวดนี้ก็สิไปหาปู่ธุดงค์ปู่ธุดงค์ก็ฝันแม่นอยู่ค่ะแต่ท่านจะให้เป็นปริศนาเลขความฝันเดี๋ยวท่านผู้ชมก็มาช่วยตี
ครับ
กันเนาะว่าสิได้เลขตัวใดเนาะเพราะว่าปู่สิให้เป็นปริศนาซะส่วนหลายก็สิพากันไปเพราะว่าเขยอีสานใต้ตั้งใจที่ซื้อเสื้อมันเป็นเสื้อที่ใส่ฤดูฝนฤดูหนาวของพระเนาะค่ะเสื้อพระไปถวายเพราะว่านัดกับหลวงปู่ธุดงค์ไว้ก็สิไปหาแนวทางจากปู่ธุดงค์มาให้นำ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็ เห็นว่ามีหม่องไม้เขาบวงสรวง
ไปบวงสรวงหลวงปู่สวง
หลวงปู่สวงเนาะค่ะเผื่อคำเกี่ยวมีโอกาสจะได้ไปขอโชคขอลาภเพราะว่าตอนนั้นที่วัดโดนจำปาเนาะเขาบวงสรวงใหม่คำเกี่ยวไปขอก็งวดแรกก็ถือ92 ต่อมาก็มาได้เลข594ตรงๆสำหรับหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินเนาะค่ะ
ครับ ครับ ใช่ ครับ
กับประทานโชคลาภมาให้ตลอด เดี๋ยวงวดนี้ก็สิไปขอคือเก่าเนาะค่ะทุกงวด ต้องมีท่านเนาะค่ะต้องมีหลวงปู่สวง ค่ะเพราะว่าคำเกี่ยวศรัทธาเนาะค่ะท่านผู้ชมหลายๆท่านก็ศรัทธาและก็กราบไหว้เคารพบูชาคือกันเนาะก็ไปขอโชคขอลาภค่ะ
ครับ ครับ
เฮาก็บ่ได้ไปหยังเนาะค่ะไปขอโชคขอลาภ เลขตรงเลขออกก็ถือว่าปู่เมตตาเนาะค่ะงวดนี้ก็คือเก่าค่ะสิไปตามแล้วก็หลายๆที่ที่ติดค้างกับท่านผู้ชมไว้ ค่ะ
ครับ
ความฝันหลายๆหมองก็ต้องให้เขยอีสานใต้ออกไปติดตามเนาะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเอา บอกตัวเลขท่านผู้ชมอีกทีหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ครับสำหรับของป่า
ของเซียนขุนหาญก็มี93 63 93 64 94 65 95ค่ะก็มีประมาณเท่านี้เนาะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะก็พิจารณาลองเบิ่งแคปหน้าจอเก็บไว้เผื่ออาจจะไปตรงกับเลขขอโชคขอลาภจากสถานที่ใดสถานที่หนึ่งเนาะหรืออาจจะตรงกับความฝันของผู้ใดหรือท่านผู้ชมมักอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะก็ นำไปพิจารณาได้ ค่ะเลขก็งามอยู่ถือว่าเป็นเลขที่งามอยู่ค่ะแล้วก็บ่หลายหางนำแค่3หางแต่ว่าตีลังกาให้เท่านั้นเอง
ครับ ครับ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมคำแก้วกับบ่าวเมฆเขยอีสานใต้มาตลอดเนาะค่ะ
ครับ
ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โตโต้ครับทำยังไงก่อนนู่นนู่นนู่น
สวัสดีท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อนครับ ครับ